สบายดีจ้าพี่น้องทุกคน อันคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเว้าเรื่องน้องทองเด้อจ้าทุกคนเด้อ น้องทองเพิ่นถ่ายคลิปส่งมาให้แม่น้อยจ้า ถ่ายคลิปส่งมาให้ อันน่ะเฒ่าแก่เพิ่นเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเล่าสู่ฟังว่า อันนั้นเฒ่าแก่เพิ่นทั้งแม่เฒ่าลาวทั้งผัวลาวทั้งแม่หยังลาวอยู่ในเฮือนน่ะย่องน้องทองได้พี่น้องอืม ย่องว่าเราเห็นอ้อมก็เป็นเห็ดแกงก็เป็นเห็ดขัวก็เป็นอืมเห็ดหยังก็เป็นหมดเวียกเฮือนเวียกซานละเอียดละอ้ออันข้าวผัดเองนี่ก็เป็นเขาเลยย่องเพิ่นเขาเลยแพงเพิ่นเพิ่นว่าอืมถ่ายคลิปส่งมาให้คนมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดข้าวผัดกินเองเฮ็ดหยังก็ได้เขาก็เลยย่องเขาก็เลยแพงอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยข่อยสอนมานะนี่แหละสิ่งที่ข่อยสอน เนาะสิ่งที่ข่อยบอกสิ่งที่ข่อยสอนนะอันนี้แหละ เฮาไปอยู่ทางใดก็อย่ามันต้องมีคนฮักคนแพงเฮาเฮาดุมันเฮาเฮ็ดของกินก็เป็นเฮ็ดหยังก็เป็นหมดเฮาบ่ขี้แบะขี้งอนบ่ขี้คาดเลยเขาแพงคนเฮาอะอยู่ไสก็เอาโตเองรอดพี่น้องเอ้ยนี่แหละสิ่งที่ข่อยนั้นบอกสิ่งที่ข่อยให้สิ่งที่ข่อยสอนผ่านมานั่นได้ผลได้พี่น้องเอ้ยอืม อยู่นำไผเขาก็อยากให้อยู่บ่อยากให้หนีซ้ำพี่น้องเอ้ยอยู่ร่วมไผก็อันเขาอยากให้อยู่เลยเขาบ่อยากให้หนีเขาฮักเขาแพงเงินคำเขาก็ให้ติปให้หยังเขาก็ให้อืมพอได้เก็บหาเก็บซิบมาจบมาแจกไปเนาะแม่นบ่ทุกคนเนาะแล้วนี่ก็เพิ่นก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ข่อยได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าป้าลุงนาฬิกาถ่ายคลิปให้แม่น้อยพี่น้องอยู่กับเดนี่สบายดีไหมชู ทูไว้ทูทู ทูกันทูกันทูกัน ทูนี่นี่นี่ ทูไว้สิไว้ ดินกับเดนี่พี่น้อง แม่เพิ่นไปเผาห่านเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเฮาก็สิอันข้าวผัดกินเนาะพี่น้องเนาะอันถ่า ถ่าให้รอถ่าข้าวสุกก่อนเดนี่ทูไว้ ทู สบายดีป้าลุงทูทูทู สิ ทู <laughs> ทู
ปลายังมานอนอยู่วะเนี่ย
ยัง
อัดคลิปมา ต้องให้ตู้หัวเสือพวกเรา
หื
ตู้หัวเสือ
ลูกเสือห้าบู หาเบิ่งให้ข้างๆอะไรเห็นบ่ไอ้เสิร์ช อืมอืมอืมทูไปทูทู ตื่นนอนมาแล้วก็เล่นเนาะ รถก็อยากหลีดรถอันนั้น ของงานลูกอันอันนั้นเราเป็นลูกสนาง นี่นะดิตุ๊กตาใจนะ ก็ตามมันตามจับ อึ๊บนี่เดี๋ยวนี้ นี่
ว้าผู้สาวอยากลิ้นรถนี่ฮะ
อืม
วะ สาวมักลิ้นรถวะ เลี้ยงนี่ฮะมอง
เล่นดีกีตาร์เลยนี่ เล่นนี่
เอาไฟดิ
ของแม่นี่ มันมีไม้ตีมันจะได้มีชิมไปเลย
ผู้สาวมักลิ้นรถบ่เนี่ย
นี่ไม้มัน
เออ
นี่นี่มาตีมาตี
จ้า จ้า
ไปลงมาทางนี้มันเด้อ มามาก็ก้อยก็ก้อย เฮ้ยเยอะเยอะ เยอะเฮ้ยเปลวทับตะกี้นี่ นี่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  นี่นี่ อ่ะตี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 คนเก่งตีตีตี ปังปัง โอ้ จำใจ อู้เนี่ยตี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  ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ นี่จับตรงนี้จับจับดีๆแล้วก็ตีอยู่เนี่ย เก่งเก่งจับใจ ผมใจชู ใช่ไหมชู ชูใช่ไหม ชู เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอ้ย อันเนี้ย ชู มันก็ดีกันนั่งลิ้นนะเพิ่นตื่นนอนแล้ว ไม่ดีหานอนสองคาบจังเลยจากหน่อยเพื่อนยังเพิ่นอยากนอนอยากนอนอยากนอน มากินนมบ่ กินนมบ่ กินนมก่อน อันนี้เนี่ย เอ้ยหยุดหยุดหยุด กินนมกินนม จับกินไว้ไว้ กินนม เดี๋ยวหาเบิ่งตอนนี้อ่านให้กินเลยพี่น้องเลย น้องน้องญาติ นี่ข้าวผัดเฮาก็เรียบร้อยมากินกันได้จ้าปะลุงเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่นำพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มากินกันเลยพี่น้อง มากินกันเลย ข้าวผัดกินมานี่พี่น้อง อืมขอโทษครับพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บพี่น้อง ไปชื่อใครในกระบอกแม่น อัน หกเจ็ดสิบผมมาจักเนาะพี่น้องเนาะข้าวผัด ไม่เหมือนแปดเก้าสิบแล้วบ่จัก <laughs> บ่รู้กัน แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวเวียวกินอยู่หลังบ้านทอดไข่ตำหมักแตงพี่น้อง น้องทองก็เลยเฮ็ดกับผัดกิน พอน้องทองมือยังก็มือน้องทองเมื่อนอนเรียนไปเลย ตื่นเนาะแบบขึ้นมาตื่นมาเฮ็ดเวียกกับ พอดีพอน้องทองขึ้นมาพ่อน้องทองเลย ขอเงินแน่ว่ะ <laughs> บ่ว่าแต่เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่เห็นหน้าขอเงินแหน่ไปซื้อยาสูบคาเฟ่เนาะพี่น้องเนาะ น้องทองก็เอาให้ ให้แบบ นั้นน่ะอันนะ เราอยากได้อันแบบซื้อยาสูบคาเฟ่ได้นะพี่น้องเนาะ เราเห็นแต่ยาสูบคาเฟ่ได้ใช้ยาสูบ ยาสูบสูบกะ มื้อหนึ่งประมาณสองสามซองพุ่นนะพี่น้องตอนนั้น นี่ทองก็บ่ได้ฮู้บ่ได้ลงไปโดนแหละ ลงไปกับพี่น้องตั้งแต่มื้อนะมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มักแตงแซ่บมักแตงน้อย